สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะครับผม ก็สำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า VT5 นะครับผม ในเมื่อเรามี VT4 แล้วทำไมเราจะไม่มี VT5 ได้ยังไงนะครับ ก็สำหรับเจ้า VT5 เนี่ยจะเป็นรถถังเบานะครับของประเทศจีนนะครับผม ก็สำหรับคันนี้เนี่ยเบาแบบเบาสมชื่อครับ มันไม่มีอะไรมากันกระสุนได้เลยนะครับ เนี่ยไอ้ตัวเกราะพวกนี้เนี่ยนับว่าไม่มีเลยก็ได้นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณเล่นสติงเล่นะครับผม แต่ว่าคันนี้เนี่ย มันจะเป็นเป้าใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าทุกส่วนของคันรถเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ ป้อมเนี่ยคุณดูใหญ่แบบนี้เหมือนจะหนาใช่ไหมแต่จริงแล้วบางมากๆเลยนะผมกันอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นการเล่นคันนี้เนี่ย แน่นอนว่าต้องเล่นแบบหลบๆซ่อนๆเอานะครับ แอบยิงเขาเอานะครับ เราไปชนกับใครไม่ได้ แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ย BMPT ระบาดหนักมากๆนะครับผม ซึ่งทำให้คันนี้เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าเจอเนี่ย ถ้าเราไม่เป็นฝ่ายยิงก่อนเนี่ย เราเสียเปรียบมากๆนะครับผม เพราะว่าเขาเอาปืนกลอ่ะยิงเราเข้าได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ แบบสบายใจเฉิบเขายิงตรงไหนก็เข้านะครับ นี่ยังไม่รวมถึง missile นะ missile ของมันอ่ะ อันตรายเข้าไปใหญ่นะครับผมสำหรับคันนี้ เรามาดูเรื่องของตัวปืนกันดีกว่านะผมสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 105มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็กระสุนที่ผมจะเอาไปนะครับจะมี 2 แบบนะครับผม ส่วนไอ้แบบที่3เนี่ยเอามารีวิวเฉยๆนะครับ ลูกแรกนะผมจะเป็นลูกเข็มนะผมเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 491มิลลิเมตรนะผมที่เกาะ0องศานะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่ว่าค่อนข้างจะเบานะครับผมใน rate ของเขานะครับ เพราะ rate ของเขาเนี่ยรถถังค่อนข้างจะมีเกราะที่ หนากันแล้วนะครับ อย่างพวกLeopard 2นะครับผม ยิงป้อมบนช่วงบนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าใน rate ของเขาเนี่ยระยะประมาณ 400เนี่ยก็โอเคแล้วครับผมพอเจาะได้ แต่ปัญหาของมันอ่ะดันไปอยู่ที่ BMPT นะครับผมแค่นั้นเลยนะ นอกนั้นมันเล่นเล่นสนุกอยู่แล้วนะครับตัวปัญหาอยู่ตรงนั้นไงนะทำให้มันเจาะไม่ได้นะผมยิงไม่เข้าเลยนะครับนอกจากคุณยิงด้านข้างนะครับผม ส่วนอีกอันนะครับจะเป็น missile นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 750มิลลิเมตรนะครับผมทุกระยะนะครับที่เกราะ0องศา แล้วก็แรงระเบิดของมันเนี่ยจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 40มิลลิเมตรนะครับผม ผมจะเอามาเล่นพวกทำลายไอ้พวกรถเบานะผมรถเบาทำลายได้นะผมใช้แรงระเบิดสังหารศัตรูเอานะครับ บางทีแล้วก็เอามายิงพวก main ก็ได้นะผมได้เหมือนกันนะครับผมเล่นได้เหมือนกัน สนุกด้วยสำหรับลูกนี้นะผม แล้วก็อีกลูกนึงนะผมเอามารีวิวเฉยๆนะจะเป็นลูกแตะอากาศนะผมสำหรับลูกนี้เนี่ยเอามายิงฮอได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะด้วยตัวรถเนี่ย มันมีมุมเงยที่ค่อนข้างสูงมากนะผมเนี่ย ผมนึกว่าเป็น artillery ได้เลยนะ มันมุมเงยมันสูงมากนะผม แต่ว่ามุมกดสำหรับผมผมยังไม่มองว่ายังไม่ดีนะผมลดได้นิดเดียวเองนะผม โอเค เราโมกันมาเยอะละ ส่วนมันจะเป็นไง เราไปดูกันเลย แทงโก้ ไม่โดน ไป โดนแน่ดอกนี้ ไม่โดนนะผม ปั๊บเรียบร้อย ตาย ยิงไกลก็พอได้ แต่มันระยะซูมมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ลายพรางผมบอกเลย มองจากดาวอังคารยังไม่เห็นอะลายพรางผมอะ ดูดิโอ้ หวานเจี๊ยบมาขอสักรูปสิ ไม่มีใครเห็นผมทางนั้นอะแล้วก็อีกอย่างมันเป็น skin ในเกมด้วย <laughs> โอ้ยแล้วเป็นสีส้มแป๊ดอย่างนี้เลยจะไปพรางกับอะไรเนี่ย ถามจริง ผมเลือกเป็น auto ไว้นะครับเรียบร้อยเลยส้มแป๊ดมาเลย เล่นยังไงล่ะคราวนี้ คิดว่าเป็นส้มแล้วกัน <laughs> ส้มคันใหญ่ๆ เหม็นควัน แค่ได้ยินเสียงก็รู้ ว่ามันอันตราย ซ่อมเพื่อนก่อน ปืนใหญ่ผมทำอะไรผมไม่ได้หรอกมั้ง ไปเร็ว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  โอ้โห โอ้ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห อุ้ยแม่นจัดลงกลางกระบาลไปเลย เรียบร้อย แม่ พูดยังไงได้อย่างนั้น โอ้ปืนแตก โอ้ยโอ้ย ใช้ความคล่องตัวของเราให้เป็นประโยชน์ ซ่อม ขับโดรน โอ้โหด้านหลัง ผมจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง โอเคมีคนช่วยแล้ว เล่นโดรนต่อ ผมกดบนหรือยังเนี่ย 3 2 1ไป พร้อมลุย ให้ผมได้ยิงบ้างเหอะ ยังไม่ได้ยิงใครเลย โอเค โอเค ผมได้ยิงแล้วใช่ไหม คันนู้นดีกว่า <laughs> โอ้เกลียดคันนู้นมากกว่า ตาย โอ้ยไม่มีอะไรเลยวะ ไม่ต้องเล่น โอ้ย แบลลี่ แบลลี่ โดนแบลลี่ยิงตาย ความบางนี้ นี่กระดาษลัง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสแปมใส่มันเข้าไป เพื่อนผมยังตายอ่ะไปอยู่ทำไมอ่ะเลี้ยวดีกว่า เอาบ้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 าโอ้ยจะสู้มันยังไงนี่ รถผมกันไม่ได้นะมันบางเกินไป เรียบร้อยเลย วู้ อันนั้นยิงได้นี่ อ้าว ไม่มีอะไรเลย เอาไปลุง ตรงนี้ ระเบิดไปซะ ไปดูอีก มีไหม มี BMP 2ตายไปแล้ว ตรงนี้โล่งนะ โอเค ไปกันต่อ ได้ไปหนึ่งคันครับผม ไปแล้วร้อน ซุ่มก่อน ดับไฟ ตรงนี้แน่เลย ไม่มีนะ โอ้เหม็นควันเหม็นควันโอ้เหม็นควันเดินหน้าเลย เอาปืนซ่อนไว้ในตึก รอควันจางก่อนเหม็นควันวะ มีตรงผมมีนะ เอาปืนใหญ่ไปแก้เขิน จางแล้วเร็ว จางแล้ว จางตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีแปลว่าอยู่ตรงนี้นี่ไง ชัดเจน เข้าแก้มได้ไหมเข้าอยู่ เข้าอยู่แต่ตรงนั้นไม่มีอะไร ขอบคุณนะ ตรงแก้มไม่มีอะไรเลย โดนก็ให้แล้วเพื่อนผมอ่ะ โอ้ยิงไม่ได้อ่ะติดซากกับเพื่อน ซากอ่ะ โย่ เอาอะไรไปสู้ครับเนี่ยบางขนาดนี้ โอ้โหพิซซ่ายังเจาะเข้าไปข้างในอ่ะกูคิดดู มาแล้ว โอ้โห มะเร็ง เจ็บเลยปางตายเลยอ่ะ แรงอ่ะ มาถึงก็เจอมะเร็งก่อนเลยอ่ะ ไม่ปานีกันเลยเหรอ เอาไป ไม่ต้องยิงครับผม สายปืนอยู่ทางซ้ายอ้าวไอ้ยาชิบหายแล้วยิงไม่เข้าด้วย เลี้ยวเพื่อนเลี้ยว เอ้ยไม่โดนเว้ย ไปแล้วไปแล้ว เกิดมาใหม่พร้อมจะฆ่าเองแล้วล่ะมาดิ เมื่อกี้โดนตัดปืนนะ ตัดปืนแล้วแบบชาร์จเข้ามาเลยนะมาเป็นไม่มีใครช่วยด้วยโคตรเหงาเลย เนี่ยควันผมยังอยู่อยู่เลย ฝั่งนี้วะ ไอ้ฝั่งนี้ <laughs> Terminator วะ แล้วผมจะยิงเข้าไปเนี่ยจ่อแค่400เนี่ยลองดูกัน มันจะเข้าหรือไม่เข้าไม่เข้าผมยังมี tandem นะครับ เฮ้ยหันข้างเข้าอยู่นะครับเฮ้ยแต่สะเก็ดมันเวอร์มากเลยเมื่อกี้คุณเห็นปะ มันมีอะไรไม่รู้เด้งออกไปเลย โอเคผมโหลด missile ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปจะเป็น missile เจาะเกาะก็โอเคนะครับแต่ถ้าเจอพวกเกาะ ERA ก็ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่โดยเฉพาะไอ้คันนี้ จะระเบิดจากข้างบนน่ะเอ้ยตายก่อนว่ะดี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 ผมไม่อยากสู้กับมันนะครับ มันน่าเบื่อ เฮ้ยเฮ้ยรถอะไรวะน่ะ <laughs> แหละลงมาอย่างเท่เลย ดีนะเห็นก่อน เอ้ยทางซ้ายนี่มีประเด็นปะ อ๋อที่80นะฝั่งเราฝั่งเรา ฝั่งเราก็แล้วไป ในกองสร้างนั่นเอ้ยนั่นนี่ข้างหน้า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  เหม็นควันว่ะ สวยเออ แข็งโป๊ก เออ เขายิงมาอย่างเจ็บ เจ็บมาก เครื่องยนต์พังนะครับ ลากได้ก็ลากเพื่อน จิกหัวไป มันไปถึงข้างล่างนะ แต่ก็ยังโอเคนะ พอแล้วเพื่อน โคตรเจ็บเลยอะเขายิงสวนมา มันเจาะ400ไง ไป ไม่มี มี Terminator อีกข้างล่าง เข้าอยู่ เข้าอยู่ แค่ไฟไหม้นะครับ ปิด thermal แสบตาว่ะ ลุย ลุย มาเยอะเว้ย ตาย <laughs> มึงจะอึดยังไงก็เรื่องของมึงก็แล้วแต่อะแต่ถ้าโดนลุมยังไงก็ตายอ่ะ ผมเห็นศัตรูแล้วครับหนึ่งคัน จอดไปเลย เอ็งจะทำอะไรได้วะ <laughs> เละ ข้างหน้า โอเคครับผม ไม่ต้องรีบยิงเด้อ อุ้ย อุ้ยแม่งทะลุมาหาผมด้วย ตีนขาดเลย ซ่อมยาวเลยคนนี้ 40 วิซ่อมนานนะครับ เล่นโดนแล้วกัน นี่เรายังมีสิ่งนี้ ปรับแต้มน้อย โอ้ 2S6 นะครับ ดอกแรกก็โดนเลย ล่วงเลยครับผม เปลี่ยนมาใช้พิซาย ยิงไม่ได้อะได้แล้วได้แล้ว ไป เรียบร้อยผมแตก <laughs> 2S6 รอบนี้เป็นพิซายครับผม มุมกดผมไม่ได้ดิ ต้องเดินขึ้นไป ไป หาเหยื่อ ได้ไปแล้วนะ โอ้โอ้โอ้โดนยิงหลัง VMBT ดูดิมันเจาะแรงขนาดไหน เพราะด้วยความที่ตัวรถผมบางนะครับ สะเก็ดเข้าไปหาคนนะครับผม วิ่งล่อง เราจะจบไปด้วยสิ่งนี้นะครับผม เหมือนฮอไหม อ๋อไม่ใช่ เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อมันเป็นซากนะครับ ดูกันว่าผมจะโดนสอยไหม ไม่น่าโดนหรอก เดี๋ยวไปแก้แค้นผมก่อน ผมโดนจากตรงนี้นะครับผม แต่ผมยังไม่เห็นซากผมเลย แถวๆนี้แหละ เบาก่อนเบาก่อน หาไม่เจอนะครับ นี่ไงเจอละใช่ไหมใช่เลย ไปเลยครับผม ฮะ ดูสิแกจะต้านไอ้สิ่งนี้ได้ไหม สิ่งนี้ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ผมอ่านสเปคไหม ไม่มีครับ มันไม่โชว์ เอาตรงไหนดี นี่แหละ นี่แหละครับ ตรงที่ผมยิงนี่แหละ โอเคเลย สายกระสุนพอดีนะครับ perfect เลย 9 วิไปถึงพอดีด้วยนะครับ ได้อยู่ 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 ข้างพอดีด้วย 3 2 1 ตาย <laughs> โดนสั่งตายเขาให้ ตรงนี้มีอีกเปล่า ไม่มีแล้วนะครับไม่เห็นละ ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นเงียบแล้ว ไม่มีแล้วผม โอเคนะครับ จบสวยนะครับผมปิดด้วยในสิ่งที่ผมอยากเล่นพอดี ก็เป็นไงบ้างผมสำหรับตัว VT5 นะครับผมสำหรับผมมองว่ามันก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ติดเรื่องการเจาะเกราะของคันนี้มันค่อนข้างแย่นะมันไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นในเหล็กของเขานะครับ แต่มันเป็นรถเบามันได้มีข้อดีตรงที่ว่ารถมันเบานะครับผมวิ่งได้เร็วแต่ข้อเสียก็คือว่าปืนไม่ค่อยแรงนะครับผม เอามาวิ่งยิงสู้เขาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับผมต้องอ้อมยิงเอา โอเค แล้วเจอครับ